Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.
คลิปนี้คือพูดตรงๆว่าหลายๆคนเนี่ยเคยฝันอยากจะได้มีดเล่มนี้ฮะ แล้วก็บอกตรงๆว่ามันเป็นมีดที่ทั้ง งานแท้ก็ขายดีงานโคลนก็ขายดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ This is a replicant นี่คือมีดรุ่น Replicant นะครับของ Blade Runner System เป็นงานโคลนนะครับของซองแบบนี้มีอยู่ค่ายเดียวครับ คือของ Baliplus นะครับฟิว เอาล่ะ เรามาพูดถึงกันก่อนนะครับว่าทำไม Replicant มันถึงเป็นมีดที่ดีมากนะครับในระดับนึงเลย เรามาพูดถึงกลไกของมันนะครับก็คือ mechanic โดยเจ้า mechanic ของมันเนี่ยครับเขาใช้จุดหมุนเป็น pivot แล้วก็จุดหยุดมีดหรือจุดหยุดใบมีดเนี่ยเป็น cent pin cent pin เนี่ยข้อดีคือ 1ครับคุณไม่ต้องกังวลว่าแบบทาง pin มันจะกระเด็นหายไป เพราะนี่ครับ เห็นไหมมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงความรู้สึกผมคือมันรู้สึกดีมากนะครับ เพราะว่าภาระของทางพินหายไปเลยนะครับ มันจะมาอยู่ที่ไอ้นี่แทน This ใบมีดนะครับ นี่คือใบมีดนะครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่ นี่คือใบนะครับ ตัวเซนพินเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ และดูความคุ้มค่าของมันสิ นี่คือมีดมือสองนะครับ มีดมือสอง แต่ว่านี่คือระยะห่างของด้ามครับ อย่างกับมือหนึ่งนะฮะ ระบบเซนพินข้อดีของมันก็คืออะไหล่มันมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน ตามเน็ตอะไรประมาณนี้อะไหล่พวกนี้จะยังพอหาได้อยู่นะครับ บางชิ้นนะฮะ บางชิ้นเท่านั้นนะครับที่หาได้ พูดถึงของแถมกันหน่อยดีกว่าว่าเขามีอะไรให้เราบ้างนะครับ มีดตอนที่ขายนะครับเขาจะขายไอ้นี่ให้เราเป็นตัวแบบนี้ ตัว pre-order นะครับ มันจะให้เป็นใบแบบนี้มานะฮะ นี่มันจะเป็นใบแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยผมซื้อแบบคมแล้วเขาแถมมานี่มาให้นะครับ ต่อไปเรามาดูอะไหล่กันนะครับ อะไหล่นี้This is อะไหล่นะครับ นี่คืออะไหล่ของ เขานะครับ นี่คืออะไหล่เขาเลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าเหลือเกินนะครับ ส่วนอะไหล่เดิมที่ผมถอดออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นพวก bushing นะครับ บวกกับ lash ราคามันดีกว่า ราคาของเล่มนี้นะครับ อยู่ที่ 1,600 บาทแกนเนี่ยถ้าคุณจะ pre มือหนึ่งจากจีน นะครับ pre มือหนึ่งจากจีนอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 โดยประมาณครับ แต่มือ 2 ผมได้มาในราคา 1,600 พร้อม อะไหล่กับใบมีดเดิมของมันนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า มามี่อ่ะมันค่อนข้างคุ้มค่านะ การได้อะไหล่2ตัวนี้มา เพราะว่า ปกติแล้วมีดทั่วไปเนี่ยถ้าเราซื้อหลักร้อยทั่วไปนะครับ ผมบอกเลยว่าอะไหล่บางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอามาใส่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะมีดหลักร้อยเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าจุดยึดของเขามันไม่เหมือนกับ Replicant Replicant จะมี spacer แบบนี้นะครับนะ โฟกัสหน่อยลูกโฟกัสหน่อย นี่คือ spacer นะครับ spacer เนี่ย มีหน้าที่ในการถ่วงน้ำหนักนะครับทำให้มีดเนี่ยมันมี balance ที่ดีและควงได้ยอดเยี่ยมนะครับ เหมือน Replicant ตัวนี้นะครับ ข้อดีของ spacer คือมันทำให้ balance ดีขึ้นนะครับ จากที่กลายเป็นว่าเราควงมีดยากๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามีดมันควงง่ายขึ้นนะครับ และข้อดีของเจ้า Replicant นั่นก็คือมันแต่งได้หลากหลายมาก แต่ผมจะไม่แต่งเพราะเปลืองตังค์นะครับ เอาล่ะ เรามาดู ความสวยงามของมันกันดีกว่านะครับ ใบของน้องนะครับจะเป็นใบแบบทันโตะมีโลโก้ BRS ก๊อปมาแบบชัดเจนนะครับนะ ส่วนตัวด้ามนะครับเป็นแบบ G10 ส่วนตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้เป็นสแตนเลส 440 หรือเปล่า อันนี้ผมเดาว่า น่าจะเป็น 440 นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช่ไหม เพราะว่าในงานแท้นะครับ เขาจะใช้เป็นไทเทเนียมนะฮะและนี่คือข้อดีของ Replicant ถึงแม้ว่า น้องจะเป็นด้ามประกบแต่สังเกตไหม นี่คือความแน่นของน้องครับ ผมจับอย่างเงี้ยบิดแทบจะไม่ไปเลย นี่คือข้อดีของ Replicant นะ เพราะว่า 1 น้องมี spacer 2 น้องมีความทนทานมากกว่างาน C ทั่วไปในตลาดนะครับ ถึงแม้ว่าใน มีดราคาหลักร้อยเนี่ยมันจะมีบางเล่มที่แบบทนมากๆ แต่ว่าในเรื่องของความสวยงามเนี่ย พวกนี้จะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนในเรื่องราคาเนี่ย ถ้าน้องๆอยากจะจัดเนี่ยผมแนะนำว่าให้หาเล่มที่ชอบที่สุดก่อนนะครับ เพราะการที่เรา ยังหามีดที่เราชอบไม่เจอเนี่ยมันเปรียบเสมือนการหาบีบีกันที่เราชอบไม่เจอเหมือนกันครับ เราจะซื้อไปเรื่อยๆเว้ยแล้วเราก็จะซื้อไม่หยุด พอเราเบื่อ เขาเรียกว่าไงคือพอเราได้ของที่เราไม่ชอบมา เวลาเราจะขายอ่ะเราจะอยากได้เงินตรงนั้นมากเว้ย พอเราอยากได้เงินตรงนั้นมากขึ้น เราก็จะขายของที่มันถูกเกินไป เพราะอะไรครับ ผมเคยมีรอบหนึ่ง อันนี้ผมขอ insert ภาพขึ้นมาเลย ผมเคยมีทั้ง Kraken Mako นะครับ แล้วก็ BM40 ผมยอมรับว่า 3 เล่มนี้นะครับ เล่มแรก 1,500 ผมปล่อย 500 เพราะว่าผมไม่ชอบ คือเหมือนแบบเอามาจับแล้วแบบ ไอ้ feeling มันไม่ได้อะเสร็จปุ๊บขายไป 500 ถามว่าเสียดายตังค์ไหม มาเสียดายตอนสิ้นเดือนฮะ เพราะว่าสิ้นเดือนคือช่วงที่เงินเดือนเราใกล้จะบอแบแล้วนั่นเองนะครับ เสร็จปุ๊บพอได้มากบมา 500 ผมขายไปในราคา 500อ้อ เท่าทุน แต่ไม่ได้กำไรไม่ได้แล้ว เราต้องหาของที่เราแบบเนี่ย เราชอบจริงๆนะเว้ย แล้วเราไม่อยากขาย ถึงเราจะขายเนี่ย เราก็ต้องขายให้มันแบบ เราต้องได้ profit กลับมาบ้างนิดนึงอ่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ย มีรุ่นน้องคนหนึ่งปล่อย Replicant เล่มนี้ครับ ซึ่งราคามันอ่ะ ถูกมาก ถามว่ามันถูกขนาดไหน คือถ้า Pre ตอนนี้นะครับ ถ้า Pre เองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 ยังไม่บวกภาษีนำเข้านะครับ ก็เลยเห็นโอกาสช่องทางนี้ ถึงมีดมันจะดูเก่ามาก ตอนแรกผมมองว่าเฮ้ย มีดมันสนิมว่ะ เฮ้ย มีดมันเก่าจะดีเหรอวะ พอได้มาปุ๊บ โอ้ my god คือมันดีนะครับ คือมันดีแบบดีมากอะ่ะ คือเราไม่คิดว่ามีดที่แบบมันใช้การควงมาในระดับหนึ่งอะ่ะ มันยังควงได้ดีถึงขนาดนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ งานที่มันพอเรา up ระดับงานขึ้นมาจากงาน C มา B แล้วมา A แล้วมาแบบโคตร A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  อ่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยงานมันเริ่มต่างกันว่ะ ก็สักวันหนึ่งครับผมจะมีงานแท้ก็มารีวิวโดยรวมสำหรับเจ้า Blade Runner System Replicant กันนะครับสำหรับใครที่ชอบมีดที่แบบเป็นทรง spine หรือเป็นใบทันโตะเนี่ยผมบอกตรงๆ Replicant ตอบโจทย์ว่าครับ เพราะ 1 น้องมีความสวยงามและก็ราคาต่างจาก Alpha Beat BRS นะครับจะทำอยู่ 3 รุ่นประกอบไปด้วย Replicant Alpha Beat นะครับแล้วก็น้อง Bare Bones Bare Bones ณ ปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าจะยังไม่ได้รับความนิยมมากแต่มันควงโคตรดีนะครับแล้วก็ราคาไม่ค่อยสูง ราคาจะไล่เลี่ยกันระหว่าง Replicant กับ Bare Bones ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า Bare Bones เนี่ยถ้า pre เข้ามาเนี่ยมันประมาณ 1,600 นะครับ Replicant ประมาณ 1,800 1,900 นะครับ ส่วน Alpha Beat ครับ 3,000 up นะครับ เพราะว่าน้องเป็นตระกูลที่สวยงามมาก โมได้เยอะนะครับ เรียกได้ว่าเอาไปทำ Cerakote อะไรหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับเพราะไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว นอกจากความสวยงามที่น้องมอบให้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปลองควงกันหลาย ๆ combo กันเป็น combo ในอดีตที่เมื่อ 4 ปีที่แล้วผมควงได้ แต่ปัจจุบันผมควงไม่ได้นะครับ ก็รอชมกันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย